การพัฒนาและการสร้างจริยธรรมในองค์กรธุรกิจ การพัฒนาจริยธรรมในองค์การธุรกิจ การพัฒนาองค์การเข้ามามีบทบาทในการที่จะสร้างสรรค์และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทั้งของตนและเครื่องจักร เพื่อให้องค์การบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้กำหนดไว้อย่างเป็นรูปธรรม วัตถุประสงค์ของการพัฒนาองค์การ การพัฒนาองค์การมีวัตถุประสงค์มุ่งช่วยเหลือองค์การและสมาชิกดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงองค์การให้ทันสมัย 2. เพื่อเพิ่มการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด 3. เพื่อมุ่งช่วยองค์การให้สามารถตั้งเป้าหมายในการปฏิบัติงานไว้สูงและบรรลุเป้าหมาย 4. เพื่อส่งเสริมให้มีทัศนคติแบบร่วมมือร่วมใจต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆขององค์การร่วมกัน 5. เพื่อประสานเป้าหมายส่วนบุคคลและเป้าหมายขององค์การเข้าด้วยกัน 6. เพื่อเพิ่มสัมพันธภาพให้ดีขึ้นระหว่างหน่วยงานต่างๆภายในองค์การ 7. เพื่อกำจัดอุปสรรคข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารข้อความระหว่างบุคคลและกลุ่มคนทั้งในแนวราบและแนวดิ่ง 8. เพื่อมุ่งช่วยให้บุคคลในองค์การเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในทางสร้างสรรค์ 9. เพื่อนำองค์การไปสู่การจัดองค์การที่มีความตัดสินใจที่มีพื้นฐานมาจากฐานข้อมูล มากกว่าคำนึงถึงอำนาจตามบทบาทในตำแหน่ง 10. เพื่อมุ่งเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่ล้าสมัย หลักในการพัฒนาองค์กร การพัฒนาองค์กรควรยึดหลักที่สำคัญดังนี้ 1. สร้างความเข้าใจอย่างถูกต้องแก่สมาชิกทุกคนในองค์กร 2. หาแนวร่วมทางพฤติกรรมและแนวความคิดเพื่อลดปัญหาความขัดแย้ง 3. มุ่งเน้นการกระทำต่อทั้งระบบและทุกหน่วยงานในองค์กร 4. มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและทันต่อสภาวะการณ์อยู่เสมอ 5. มุ่งเน้นการบริหารจัดการแบบสมาชิกในองค์กร 6. ยึดหลักการทำงานเป็นทีม 7. มีการจูงใจให้เกิดความร่วมมือตามความเหมาะสมของสถานการณ์ 8. ปลูกจิตสำนึกในการเป็นส่วนหนึ่งขององค์การให้แก่สมาชิกทุกคน 9. สร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ขั้นตอนในการพัฒนาองค์การ การพัฒนาองค์การเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความรู้สึก และพฤติกรรมของผู้ปฏิบัติงานในองค์การ ตลอดจนจัดให้มีการประเมินผลซึ่งอาจจัดเป็นขั้นตอนใดได้ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การสร้างความเข้าใจ 2. การรวบรวมปัญหา 3. การวางแผนเพื่อพัฒนาองค์การ 4. การสร้างกลุ่มเพื่อพัฒนาองค์การ 5. การสอดแทรกกิจกรรมเพื่อพัฒนาองค์การ การสร้างจริยธรรมในองค์กรธุรกิจ จริยธรรม ทุกองค์การควรมีการส่งเสริมให้เกิดจริยธรรมขึ้นในองค์การ ก่อให้เกิดภาพลักษณ์ขององค์การที่ดีในการใช้สินค้าและบริการนั้น เป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดที่สามารถแข่งขันในเชิงธุรกิจได้อย่างเข้มแข็ง ถ้าองค์การใดยังคงมีแนวคิดว่าจริยธรรมเป็นสิ่งที่บั่นทอนกำไรขององค์การนั้น ย่อมหมายความว่าผู้บริหารยังขาดคุณธรรมจริยธรรม และขาดวิสัยทัศน์ในการนำองค์การไปสู่ความสำเร็จ และนำพาองค์การไปสู่ความล่มสลาย องค์ประกอบในการสร้างจริยธรรมในองค์การ องค์ประกอบในการสร้างจริยธรรมเป็นองค์การธุรกิจ สรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ 1. องค์ประกอบภายในองค์การ มีบุคลากร สภาพแวดล้อมในองค์การ นโยบายขององค์การ จริยธรรมส่วนบุคคลของพนักงาน องค์ประกอบในการสร้างจริยธรรมในองค์การ หัวข้อที่ 2 องค์ประกอบภายนอกองค์การ องค์ประกอบภายนอกองค์การที่มีอิทธิพลเสริมสร้างจรรยาบรรณขององค์การธุรกิจจำแนกได้ดังนี้ อันดับที่ 1 คุณธรรมของประชาชนในชุมชนสูง อันดับที่ 2 กฎระเบียบของรัฐทั่วถึงและเป็นธรรม อันดับที่ 3 การให้การศึกษาที่ถูกต้องของสถาบันการศึกษา อันดับที่ 4 สื่อสารมวลชนเผยแพร่ตัวอย่างที่ดี อันดับที่ 5 สังคมกระตุ้นให้ธุรกิจสำนึกในความรับผิดชอบร่วมกันในสังคม สรุป การปรับตัวของปัจจัยและความเจริญก้าวหน้าของสภาพแวดล้อมรอบองค์การ มีขั้นตอนในการพัฒนาองค์การดัง 1. การสร้างความเข้าใจ 2. การรวบรวมปัญหา 3. การวางแผนเพื่อพัฒนาองค์การ 4. การสร้างกลุ่มเพื่อพัฒนาองค์การ 5. การสอดแทรกกิจกรรมเพื่อพัฒนาองค์การ